สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะคะครีมขัดรองเท้าหรือโฟมขัดรองเท้าสีขาวนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อวิลเลียมนะคะก็โอเคก็ใช้งานได้ดีจริงนะคะ แต่ถามว่ามันขาวจนหมดจดไหม คงไม่ได้ขาวจนหมดจด แต่ไม่ได้ทิ้งคราบ แล้วก็อย่างรองเท้าคู่สีขาวคู่นี้นะคะ ที่ดิฉันใช้อยู่นะฮะก็ขัดออกมาจากดำๆนะคะ ตอนแรกดำเลยอย่างเงี้ยดำๆที่เห็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขัดอันเนี้ยก็สามารถที่จะวิงวิงได้นะคะ เดี๋ยวมาลองใช้กันนะคะ วิธีการนะคะเนี่ยยิงโฟมออกไปนะคะ แล้วก็ขัดๆนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะคะ ก็จะเหมือนกับที่ดิฉันทำค่ะ ก็จะขาว